สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการส่องไข่ ในช่วงวันที่ 10 นะคะ ในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 นะคะ ขนาดของเส้นเลือดนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้คือ ไข่ที่เรานำเข้ามาฟักเมื่อวันที่ 29 เดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เดือนกรกฎานะคะ ก็ประมาณ 11 วันนะคะ ก็จะเห็นเส้นเลือดชัดขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวอ่อนก็มีขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นเส้นเลือดชัดทุกฟองเลย แสดงว่าไข่ของเรามีเชื้อ ครบทุกฟองเลยนะคะ แสดงว่าพ่อพันธุ์เราเนี่ย มี ตัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะ ในแถวที่ 2 ก็จะเป็นไข่ ที่อายุ ประมาณ 9 วันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับไข่ที่เพิ่งเข้าฟักนะคะ ประมาณ 4-5 วันนะคะ เราก็จะสังเกตว่าเขาเริ่มมีการเจริญพัฒนาของตัวอ่อน เป็นเส้นเลือดขึ้น มีตัวอ่อนเจริญพัฒนาขึ้นนะคะ บางฟองก็อาจจะ มองเห็นตัวอ่อนไม่ชัด แต่เริ่มเห็นเส้นเลือดชัดขึ้นแล้วค่ะ นี่ก็เป็นการส่องไข่ สำหรับ 7-10 วันนะคะ